สวัสดีครับ พบกันกับบ่าวอุดรนะครับ วันนี้บ่าวอุดรจะพามาเอามีมข้างเฮียนนี่ครับ เห็นบ่นี่ เฮียนของบ่าวอุดรนี่ ฉายเข้าไป นี่ครับ นี่พ่อของบ่าวอุดร หลังจากที่ไปเอาเอายูนป้ามากัน
มันโค้งเลย เขียบ
มาเขียบมาแล้ว โอ้ ขายได้เป็นหมื่นเนาะ ขายแป๊บเดียว ดีกว่าขายกล่องข้าว ขายหวด ไอ้กะเทย บ้านกูมีหมดทุกอย่างเลย มึงดูไหม บักปอบ มา ต้องขออนุญาตนะครับ ผมเอา อันนี้เป็นบุหรี่นะครับ เป็น เขาเรียกว่า เอายังมาเว้นนะ เอายังมาเว้นนะก็ เอามา
เอาไปแค่เจ้าเลย
โอ้ มีแนวตัดอยู่ อยู่ไสล่ะ
เอาแท่งตัดเอาแท่งตัดตัว
โอ้ อยู่นี่
เอาเงามันก็ตัดลงมาเลยตัว
ดูนะครับ รังนี้รังใหญ่นะครับผม ทางไงก่อน คนนี้หมอยอยู่ดอก ยินบ่บักกะเทย ไอ้กะเทยเมืองเกินร้อย กดมาสี่แม่มึงเอ้ยเนาะ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ก็คือฮังมิม โอ้ย หยด จะหยด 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 อย่าฟ้าวหยด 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 หันมา โอ้ พอ ไปใส่
ไม่ต้องอะไรให้เหยียบหรอ
เห็นไหมครับ นี่เป็นรังใหญ่มากครับ ต้องขออนุญาตนะครับ อันนี้มิ่มนะครับ มิ่ม
เรานั่งอยู่
อ๋อ
กินเลย
อ้าว มาไงเนาะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่คือมิมนะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บักกะเทยร้อยเอ็ด เบิ่งเบิ่งแน่เนี่ย เอาถือเอา
เอาง่าไม้กวดกวดอันแมวออกแล้วก็ถือมาเลย
หวาน นี่แหละเขาเรียกว่าหมีกินเผิ้ง
กวดแม่ กวดแม่ไม่ออกนี่แม่
กวดอยู่ห้องเดียว คุณได้ไปต้นไม้มึงเหรอ
โอ้ยห้างหน่อย
โอ้ย มันเพิ่งมาอยู่มั้ง
มันห่างไปแล้ว มันเขาก็มาอยู่เนาะ
บ่ น้ำหวานเต็ม
เจ้
เอมินครับ ตากล้องครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆ ครับ
น่ารักดีด้วย
อาหารอีสานบ้านเราเห็นไหมครับ นี่ไงครับ ดูดิ ง่ายนิดเดียวครับ ตากับบ่ตูบ บักกะเทย หัวโปก บักแควปลอม โคตรหมาสีแม่ โคตรพ่อโคตรแม่มึงเอ้ยเนาะ กินบ่เนี่ย มึงกินบ่เผิง มิม มึงกินบ่ ลูกหมา บายครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม บ่าวอุดรก็จะเอา เขาเรียกว่ามิมไปให้ <laughs> ตากล้องหัวเราะ เอามิมนะ มิม มิม มิมนะ ไปให้พ่อตาบ่าวอุดรที่ผมเคยลงคลิปนะ ไปให้กินนะครับผม ผมกินมาห้างหนึ่งแล้วมื้อนี้ ย่านเป็นโรคเบาหวาน ดูครับ มะม่วงก็มีนะครับ <coughs> มาดูครับ ความฮากำลังจะมานะครับผม ความฮากำลังจะมาแล้วครับ <laughs>
บอกว่าบอกคุณฟังมาด้วย
ตากล้องไปทางโน้น
มันขึ้นเรือเอาเขาลงไปอะเก๋ มันพากันนอนยังไงห่อน
เอาใส่
ที่เอาไปอยู่แม่มาแรง
ฮะ
เอาที่ใส่
นั่นก่อน
เอาที่ใส่
เอาครับ เฮี้ยนเดียว เอาบ่ นี่ เอาซิมบ่ มีแต่หวานเห็นบ่นี่
โอ้ น้ำเต็มดีเนาะ
ก็เต็มเดี๋ยวพอมึงดู
เขา
เออ
ฮะ
แม่จะทอดไข่อยู่
ฮะ
นี่ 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 นี่
ทอดก็ได้มันหลาย
นี่ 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 ดูนี่ครับ
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ น้ำหวาน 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 น้ำหวาน
เดี๋ยวนะ ไม่ได้
เอา
เอาใส่ถ้วยใส่น้ำคนเท่านั้นน่ะ
เอาให้ปู่จำไหมเธอ
เอาของเขามา ของเขามาดู เห็นบ่
ของ
ได้มาเป็นห้างนี่
มันหลายอยู่ดอกล่ะเนี่ย กินข้าวขึ้นน่ะ จะไปทอดมันเสียอันนั้น
จ้ำ จ้ำกินนี่น้ำหวานเห็นบ่
มันก็ไปบอกคอยไปนั่น
อาปาก
เฮ้ย มาเหมือนไง
ถือได้ขนาดมาคู
มา เออ
วางไว้ สำหรับคลิปนี้บ่าวอุดรก็ขอ
เออ เรื่อง
ลงคลิปนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ กูก็ว่า